อา ตา กา มา นา
อืม
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายครับพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
เดรกอน
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ อ๋อ
โลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
เพื่อนกับชูมันดูไม่ยาก
หยุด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 พักก่อนพักลงก่อนลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
น่ากิน
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด
อยากมีเงินเก็บ
แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะมันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
เหมือนไม่มีเพลงทุกคนเคยมาให้ของพี่ปังและคดีอยู่นี่เอง
ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออไปก็ได้
ไปก็ได้
ไป ออกไป
อามี
อืม
ตา กามี มานีมี
เพลง7 นาที
จบข่าวติดตามรับชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครฟ้าพยับและละครบ่วงสไบกันต่อค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้อิโตพะหุนังปฏิปะทะโภเคคนดีจัดการโภคทรัพย์บำเพ็ญประโยชน์แก่คนจำนวนมาก
ถึงหน่อยนะฮะ สติโตสติไปโตคนมีสติย่อมดีขึ้นทุกวันนะครับ
โปรดติดตาม ภาพสวยของเทศกาลวันสงกรานต์
เทศกาลของปามี่ครับ
2568 ที่ถนนข้าวสารกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถูกแดดถูกฝน อนามัยแข็งแรงก็ไม่เป็นอะไร ทำให้แข็งแกร่งจิตใจก็เหมือนกัน เมื่อประสบอุปสรรคและสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา เราก็ขุ่นหมอง แต่ถ้าจิตใจเราแข็งแรงแข็งแกร่งดี อุปสรรคนั้นจะทำให้สามารถที่จะทำให้มีอำนาจจิตดีขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น สิ่งที่เป็นอุปสรรค สิ่งที่ทำให้เราขุ่นเคืองใจ ไม่เป็นผลร้ายต่อตัวเรา กลับทำให้ใจเราแข็งแกร่ง แข็งแรง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร